ออมออมหอมผักอีตูไทยมาจากทางบ้านครับ เอาไปพี่น้องแซ่บๆน้ำเก่งกาจ อืม อืมไป สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู้ผู้สู้คนนะครับพบพ้อกับผมคือเก่านะครับวันนี้เก่งกาจฟาดเรียบนะครับวันนี้สิพาพ่อแม่พี่น้องมากินเมนูอีสานบ้านๆเลยครับพี่น้องเนาะเป็นแบบเมนูหายากเมนูแซ่บเมนูที่แบบตามฤดูกาลเลยครับเนาะนี่ก็คือนี่ครับ <coughs> ขั่วหนูพี่น้องโอ้เสียงบ่ค่อยมีเด้อพี่น้องบ่ค่อยสบายขั่วหนูครับปู้ทรงซวงนะมื้อนี้โอ้พี่ขั่วหนูตัวบุกใหญ่เด้อครับมื้อนี้โอ้ยใส่กับยอดมะระขี้นกครับขมอำลำครับพี่น้องโอ้ต้นหอมต้นบัวผักอีตูครับขั่วแบบน้ำอเจาะเลยพี่น้องโอ้บ่แม่นแบบอเจาะเลยน่าจะแบบซดน้ำด้วยนะครับเนี่ย สูตรเด็ดครับแซ่บครับนี่เด้อพี่น้องเด้อโอ้ขั่วแซ่บผักบ่ต้องหลายครับเน้นเนื้อเน้นๆเลยครับมื้อนี้ไปพี่น้อง เนาะก็ขอบคุณนะครับ สู่ผู้สู่คนนะครับที่ติดตามรับชมกันมานะครับขอบคุณอีหลีครับที่ให้เกียรติเนาะครับเนาะก็ <coughs> แต่งพระเขาพระนามมากินน้ำกันพี่น้องมาแซ่บๆอีสานอีสานน้ำกันเอาเดี๋ยวติ๊บเข่าไว้ทั้งพี่ พี่น้องมาลุยไปน้ำกันพี่น้องเนาะไม่ต้องบ่หลายครับไป <coughs> แซ่บๆน้ำกันเด้อพี่น้องแต่งพระเขาพระนามมากินน้ำกันข้าวสวยครับมื้อนี้ทรงซวงครับ โอ้ย มาพี่น้องมาสดทรงซวง แซ่บนัวพี่น้องปลาแดกหอมๆนะอืมหาง ชิมเบิ่งพี่น้องไปคำแรกประเดิมลุย อืม อืม เมนูมักเลยพี่น้องโอ้ของหากินยากโดนนะครับโซซิเดะ อีพีก่อนพุ่นกะเป็นปิ้งนะครับเนาะแต่อบครับอบกินกับตำบักทั่วคักเกลือครับอันนี้แบบออมๆขั่วๆออมๆหอมผักอีตูไทยมาจากทางบ้านครับ เอาไปพี่น้องแซ่บๆน้ำเก่งกาจ อืม คือจะไม่ได้ใส่แล้วกันนี่ แซ่บผู้เดียวทรงซวงผู้เดียวเลยพี่น้องอืมไป เดี๋ยวพ่อมข้าวเหนียวยี่สิบบาทเท่าพี่น้อง อย่าลืมนะพี่น้องคือเก่าครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกดสั่นกระดิ่งนะครับเด้อเป็นกำลังใจผมเลยนะครับ แซ่บนัวไป หนังเน้นๆเลยพี่น้อง สูตรถอนขนเนี่ยเป็นหนูนาหนูนาแท้ครับบ่แม่นหนูเลี้ยงครับนี่หนูนาเป็นใส่กรงมาครับ น้ำเข้มข้นขนาดเลยพี่น้อง แดงตรงพี่ นี่ผัดผัดผัดมะระกองกันอยู่นี่ โอ้ฮ้อน ยังฮ้อนๆอยู่เลยพี่น้องมาครับ ขมอำลำ อยู่ในเมืองนะครับเนาะ อีสานในเมืองกรุงครับหาผักขมๆกับได้แล้วผักอันนี้นะครับพี่น้อง ผักกันจองกับบ่มีมื้อนี้ พี่น้องเอ้ย มักขมอำลำผมไป หาง หิวแห้งพี่น้อง ข้าวเช้าข้าวสวยข้าวง่ายข้าวเที่ยงร่วมกัน ทีเดียวเลยครับตอนนี้ประมาณเกือบบ่ายแล้วพี่น้อง <laughs> แต่เช้านะครับไม่ได้กินข้าว ร่วมกันทีเดียวเลยครับ ไป โอ้แซ่บครับพี่น้องโอ้เหียแตกฮ้อนครับมันบรรยากาศเอาๆเนาะฝนคือจังดินลิ่นครับ อืมเทิงกะเพรากะเพราเผ็ดแห้งครับอันนี้กะเพราออกฮ้อนฮีวีเลยล่ะ กินกับคิดหอดปาดอำลำลำไปหน่อยเนาะ เผ็ดหอนแซ่บ หนูตัวบุกแง่พี่น้องเกือบโลครับตัวนี้ ไปครับ หนูมันดีอยู่พี่น้อง เอาเรื่องครับ โอ้ย มีแห้ง จดจัดพี่น้อง อืม อืม เดี๋ยวพี่น้องเงียแตก อืม เอาสเปียกเลยครับ โอ้ย มาพี่น้องมา ขันไพ่มักคลิปนี้ก็ฝากเลยนะครับนะฝากแชร์ออกไปเลยนะครับเด้อพี่น้องผมมีกำลังใจแชร์ได้หลายคอมเมนต์กันมาได้หลายนะครับ ไปมักกับคอมเมนต์เลยนะครับเด้อ ไปพี่น้อง อืม โอ้ย นี่แห้ง เสียบพี่น้องเอ้ย โอ้ยเอาละพี่น้อง ปิดบัญชีครับแซ่บนัวโอ้ยมีแห้งพี่น้องอิ่ม เออ อืม โอ้พี่น้องแสบซวงนี่ดีไปครับมื้อนี้โอ้เพียแตกเปียกมันยอดเลยพี่น้องเอ้ย มามื้อนี้ก็จบไปแล้วนะครับเนาะสำหรับขั่วหนูครับขั่วหนูนาแซ่บๆนะครับเนาะสิว่าเป็นอ่อมก็ได้ครับแต่ว่าผมใส่เป็นผักอีตูไทยนะครับมันเป็นอ่อมนะครับโดยเป็นขั่วครับผม ใส่ต้นหอมใส่ขมลำๆครับพี่น้องโอ้แซ่บเนาะกันคือเก่าครับคันไผอยากให้ผมกินหยังก็คอมเมนต์มาใต้คลิปด้วยครับเด้อให้รีวิวหยังกินหยังก็อันใดจัดให้ได้ผมก็สิจัดให้นะครับเด้อขอบคุณพ่อแม่พี่น้องอีหลีครับ ขอบคุณที่รับชมติดตามกันมาจนจบนะครับเด้อเนาะคือเก่าครับก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกดสั่นกระดิ่งเพื่อบ่ให้พลาดคลิปหน้านะครับพี่น้อง นะมื้อนี้ก็ก็ลาไปเพียงส่ำนี้ครับพี่น้องก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ